สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาวัดไมล์รถ110ข้างหลัง เขาออกกำลังกายเพื่อจะวัดไมล์ฝึกฝนกับตัวเองนะครับ จะได้หรือไม่ รอดูคลิปนะครับ เขาเกิดมาวันที่ 28 นะครับ เพื่อจะมาวัดไมล์นะครับ บัดนี้ก็เป็นเวลาอันสมควร เพื่อจะลงวัดไมล์ GPS ของเขานะครับ จะเป็นยังไงก็ไปรอชมคลิปได้เลยนะครับ เขามาด้วยรถด้วยใจ มีน้ำใจมีมากหลายนะครับ เพื่อจะมาวัดไมล์จะได้เท่าไหร่ไปดูกัน
ผมเจอสาวสวยขาวถูกสเปค สวยยิ่งกว่าใครเธอทำหัวใจผมตกสะเก็ดน้องสาวน่ารักเหมือนมีคู่มาถ้าฉันเป็นโนบิตะเธอก็เป็นชิซุกะ
You like a Lambo, go right to Polar. You like a Han Solo, fight to Yoda. เพราะว่าคุณสไปเขาสดใสและซับซ่าลักกะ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 